ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับวันนี้ มหาสมบัตินะครับ การเกษตรนะครับ รับจ้างฉีดยาทั่วราชอาณาจักรนะครับ แต่วันนี้ฉีดอยู่ที่ร้อยเอ็ดนะครับ กำลังผสมยานะครับโดย คุณยุพาพรนะครับ นักวิชาการผสมยา
โดยตรง
โดยตรงนะครับวันนี้ ตอนนี้กำลังเริ่มเก่งนะครับเริ่มเชี่ยวชาญการ ปรุงยานะครับเพื่อ ทำการฉีดคุมเลนในนาข้าวนะครับ วันนี้ฉีดยากองหลังนะครับผสม จีแอนการ์ดนะครับ บนพื้นที่ยี่สิบห้าไร่นะครับ ครับสวัสดีครับพ่อพีชครับ
ครับ
อันนี้ ปลูกข้าวพันธุ์หยังละพ่อพีชเนี่ยวานพันธุ์หยังเนี่ย
แปดเก้าครับแปดเก้า
ไอไก่ทองคำบ่
ครับผม
อ๋ออันนี้พันธุ์ไก่ทองคำแปดเก้านะครับ ที่ที่หว่านในแปลงนี้ไก่ทองคำแปดเก้า จากไทยเจริญพาณิชย์เนาะพ่อ
ครับ
เนี่ย ข้าวพันธุ์ ไก่ทองคำแปดเก้าด้วยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผม ไก่ทองคำแปดเก้างอกดีมากนะครับ โอ้อันนี้หว่านข้าวไก่ทองคำแปดเก้านะครับเพิ่งได้สามวันนะครับ อ่าความงอกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ความงอกดีมากนะครับข้าวไก่ทองคำแปดเก้า นะครับ อันนี้ท้องนาของพ่อเพชรนะครับพ่อเพชร นะครับประมาณยี่สิบห้าไร่นะครับ ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่านักบินของเรากำลังวัดพื้นที่นะครับ อ่าอบต.เบิร์ตนะครับวันนี้ มืออาชีพแล้วนะครับกำลังทำการ วัดแปลงนานะครับผม
สองจุดเจ็ด เฮกเตอร์ สองจุดเจ็ด
ครับวันนี้มีลมนิดๆนะครับอากาศดีมากนะครับ อ่าวันนี้วันที่สิบสี่มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ ก็เตรียมยานะครับกองหลังบวกเจียนกาด คุมเลน ฉีดบนพื้นที่ ยี่สิบห้าไร่นะครับผม กำลังเตรียมยาสักครู่นะครับแล้วก็เตรียมโดรนด้วยนะครับ
พ่ออะไรนะครับ
พ่อเพชรครับแปลงพ่อเพชร พ่อเพชรนี่ทำนาปลูกข้าวพันธุ์ไก่ทองคำแปดเก้านะครับความงอก ดีมากๆนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ตอนนี้ทำการฉีดแล้วนะครับผม อันนี้ แปลงนาพ่อเพชรนะครับเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม ทำการฉีดนาข้าว ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ไร่นะครับวันนี้ กองหลังนะครับบวก จีแอนการ์ดคุมเลนในนาข้าวสุดยอดมากเลยนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ฉีดคุมเลนหลังหว่านศูนย์ถึงสี่วันอันนี้ก็ วันที่สี่นะครับฉีดยา คุมเลนในนาข้าว เอ๊ะทำไมไม่ไม่ได้เริ่มต้นจากตรงนู้นเหรอ
ไม่ครับ
ฮะ
ต้องเรียกกลับมาแล้วเนี่ย
เหรอ มันต้องเริ่มจากตรงโน้นไหมอ่ะทำไม
ไม่แล้วแต่มันจะวางแผนครับ
อ๋อแล้วแต่แผนใช่ไหม <coughs> วันนี้อากาศเย็นดีมากนะครับอากาศเย็นๆนะครับ ลงใหม่เหรอ อันนี้ใหม่ใช่ไหม อันนี้เริ่มบินแล้วนะครับผมเริ่มฉีด
การปฏิบัติการสิ้นสุดลงเครื่องบินกำลังลงจอด
เป็นไงบ้าง
การใช้งานการสเปรย์
สเปรย์ลงไหม พอดี ทดสอบสเปรย์น้ำดูครับ อ๋อกำลังจะเตรียมนะครับทดสอบสเปรย์น้ำดูนะครับ
การใช้งานการสเปรย์
อืม
ปิดใช้งานการฉีดพ่น
ครับอย่าลืมนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ ยากองหลังบวก ยา จีแอนการ์ด คุมเลนในนาข้าว ศูนย์ถึงสี่วันนะครับ หลังจากหว่านนะครับคุมเลนได้ดีมากนะครับคุมค่าหญ้าดอกขาวข้าวนก
กำลัง บินขึ้น
นะครับ เตรียมสตาร์ทพร้อมที่จะบินแล้วนะครับผม โอเคนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับกองหลังบวกเจียนกาดนะครับคุมเลนในนาข้าวสุดยอดมากนะครับ ในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะครับ อันนี้พื้นที่ยี่สิบห้าไร่นะครับฉีดกองหลังบวกเจียนกาดทั้งหมดเลยนะครับ ติดต่อซื้อสินค้านะครับ ทางช่อง YouTube นะครับเกษตรมหาสมบัติ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง นะครับ หรือติดต่อ รับจ้างฉีดยานะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ สอง ห้า เก้า สี่ สี่ สอง นะครับผม รับจ้างฉีดทั่วจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ครับสวัสดีครับ